พี่ต่อมาพี่ต่อ
เออว่าอยู่ข้างน้องโดนน้องตบหัว ไปจับโฟมเหยียบแขน ไป ลง ลงเอา ไหล
คนเลย
ไม่เป็นไร
เห็นเมื่อกี้นี่ไหม
ใครชนมาใคร
ผม
ชนใคร
ไม่เป็นไร ไม่ถึงเรา
อ่ะ ชนน้องเหรอ ชนแพนเตอร์เหรอ
หายใจ
ใช่ขอโทษแพนเตอร์ยัง
ไม่มัน
เหรอหนึ่งสองสามไปลูก
หายใจให้ทันแพนเตอร์หายใจให้ทัน เออ
หมุน
เออ หายใจเยอะ
อ่าหมุน
เสียงจะหาย
ต่อต่อชี้ต่อไม่ลอยไม่ลอยไม่ลอยชี้ไปต่อให้สุดถึงให้สุด
ทีน่าว่ายหมูแขนตบหัวพี่พอสเมื่อกี้ครูเห็นเลย ชัดเจนมากหน้าหมุนอยู่หน้าแล้วก็ตบหัวพี่พอสปั้วพี่พอสก้มหน้าหัวทิ่มเลยนะ
ถึงแล้วเป่าน้ำลูกใครถึงแล้วเป่าน้ำรอ
แต่
เป่าน้ำพี่อ้อมเป่าน้ำ อาชีพเป่าน้ำพี่มังเป่าน้ำลูกเพชรเตอร์เป่าน้ำเออเป่าไปเยอะ
มันดีแล้วมันดีแล้ว เป่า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 ไม่เล่นเป่าน้ำเร็ว อ๋อ เอาเป่า
ๆยังไม่เล่นยังไม่เล่น พี่แม็กซ์ stop เล่นก่อน เป่าน้ำก่อนเป่าน้ำก่อนยังไม่เล่นยังไม่เล่น เป่าเยอะๆเป่าเยอะๆ
ว่า
เอา
เอาใครใครขึ้นมาหายใจไม่ทัน ใส่แว่นใหม่ดิลูกใส่แว่นใหม่ดีๆสิทีหน้า
เป่า เป่าเป่าไปเยอะๆเป่าไปเยอะๆลูก
ไม่เยอะได้ไหม
อ่ะ แล้วแต่หนูเลย
ล้างแว่นยากล้างแว่นไหม
ผมจะเดินไปหาครู
ตุ่มมา ตุ่ม
ไม่เดินต้องลอยมาถ้าจะมาหาครูต้องลอยมาห้ามเดิน
ไป
ใช่ป่ะ
ไม่เตะขาได้ไหม
เทน้ำออกสิเทน้ำออก
ระวังชนระวังชน
ดำน้ำน้ำเต็มแว่นเลย จับไว้ใส่เองใส่ไหมใส่ไหมใส่ไหม เห็นไหมเราเราต้องหายใจเข้าเยอะๆอย่างนั้นแหละ
ถ้าปลาดาวออกมา
เฮ้ยมาฝึกอะไรปลาดาวเขาจะว่ายฟรีสไตล์อย่างเดียวเราจะไปท่ากันเชียงด้วยท่าอะไรอะ
ก็ดู อู้สมมติแม่งหลุดในน้ำล่ะ
ฮะ งั้นอยู่ในน้ำก็ว่ายต่อหลับตาไง เป็นเรื่องธรรมดาแล้วแม่ก็ลืมตาว่ายเลยตาแสบไปเลย
อ่ะตอนนี้เราไม่ใช้โฟมนะ
อ้าว
ได้ไหม
ไม่ได้ครู
ทีละคนเหรอใช่
ไม่ได้ โคดี
ก็มาเต็มตัวเลย
พี่อ้าม
ครูช่วย
โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่ง
นาวินว่ายไปหาพี่นาวานะ พี่น่าวางโฟมแล้วมาหาครูพี่น่า หน้าหายใจ อะไรไหมครับ เอาใหม่ ติดไฟแดงไปเริ่มใหม่
มาอ้อมมาหนึ่งสองสามโก้
ดูสาม อ๋อ
รู้ไหน
แต่ดูสามเหมือนกันเนี่ยว่ายมาฝึกดูถึงดูสาม หายใจเข้าเยอะ
กูจะมา
หายใจให้เต็มปอดได้เยอะหายใจให้เต็มปอด หนึ่งสองโก้
เอาขึ้นมาหนึ่งสองสาม ไปข้างหน้าข้างหน้าข้างหน้าแบบนี้ไม่เอาแบบนี้ไม่เอาผิดผิดผิดมาเริ่มใหม่
ให้ยกคอ เอ้ยต้องมายกคอ
มาเริ่มใหม่เป่าน้ำสองคนเป่าน้ำเดี๋ยวให้กลับมากันเชียง
หายใจก้มหน้า
อาชีพมานี่ มาหาคุณแจงดิ อ่า
เป่าช้าเป่าช้าไม่เป่าแรงนะ
หนึ่งสองสามปุ๊บ
ใจ ก้ม
มาวินมา
หายใจช้าเป่าช้า
มา
มามา
ก้มเป่าช้าเป่าช้านี่เป่าแรงเกินถ้าเป่าแรงเกินเราจะไม่มีอากาศพอที่จะว่ายต่อไปเข้าใจไหมครับสูดลมให้เยอะกว่านี้แล้วก็เป่าให้ช้ากว่านี้หน่อยนึงข้างนี้เป่าช้า
หนึ่งสองสามไป
พอจะถึงทำที่จะเป่าให้หมดเลยเข้าใจไหมครับก้มหน้า
หมุน
เป่าช้าช้าช้า
บิด
วิน
ช้าหายใจ
อ่าหมุน
วินว่ายมา
อ่ะ
บิด
เยี่ยม
เพิ่งวอกแวกเขียนเพิ่งวอกแวก
หนึ่งสองโก้
ก่อนมา
ไปเชียงนะ ไปเชียงมานะลูกมาพร้อมกันเลยสองคนนะคุณยังดูให้
เออเออเออ เอา
หนึ่งสองสามปุ๊บ
แขนนึงไหม ที่นี่เพชรเตอร์
ย้อนไปเชียงมาลูก
ได้แล้วแขนแรก
เอ๊ะลืมเหรอ ตายแล้วตายแล้วตายแล้ว
หกแขนนะหกแขนพอดีมามามา
แขนชิดหูหนึ่ง
เอาเราตรงมาด้วย
ดึ
ทำตรง
ง
โคแค่
ดึง อ่ะดกขึ้นมาตัวเล็กอ่ะดกขึ้นมาพี่อ้อมอ่ะดกขึ้นมา อ่ะดกขึ้นมาพี่อ้อม เอาขาขามันตกไปลูกพี่อ้อมเออเออ
แขน แขน
อ่าได้เดี๋ยวคุณจะพาไป เดี๋ยวจะมาหาเดี๋ยวคุณจะไปหา
เร็วๆก่อนที่เขามาเร็ว เออ
หมุน
หายใจสวยเรามั่นใจว่าทำได้เลย เราหายใจสวยอยู่แล้วเข้าใจไหมครับ
เป่าน้ำลงลูก
เราแค่ว่ายทำตามทุกอย่างแล้วไปเป็น step เหมือนเดิมเราก็จะว่ายจากตรงนี้ไปตรงนู้นได้เพราะเราไม่เหนื่อย แต่เราเหนื่อย
มีนักตัวพี่สาว
เข้าใจไหม เหมือนเดิมว่ายเองไว้ หนึ่งสอง go เย้ ดีน่าดีน่า
มาวินมา
มือสี่
มามาว่ายมาว่ายมา
นะ เฮ้ยเดี๋ยว
วิน วินว่ายก่อนว่ายก่อน วินมาว่ายมา
อ่า นี่เลยต้องขาเร็วกว่านี้หน่อยโอเคไหมครับ
ตัวไหน
ขาเร็วกว่านี้นิดนึงเตะขาเร็วกว่านี้จะเร็วมากเลย
ของที่พี่ยืนอ่ะ
เตรียมตัวว่ายกลับไปที่บันไดหนึ่งสองขาเร็วเลย โอ้ ว้าว เยี่ยมมากดีน่า
หนึ่งสองสามสี่ห้า
พี่บอส พี่บอสร้อง
ระวังรอไฟแดงแป๊บหนึ่ง หนึ่งสองสาม
ขาเร็วๆนะทีนี้โอเคไหมเริ่มมาโก้
นะคะเป่าน้ำออกมา
เออได้ดีว่ายได้เออของเราอ่ะ ฝึกให้มันแข็งแรงแล้วว่าย ให้ แข็งแรง สุดลมหนึ่งสองโก้ เออเออว่ายมั่นใจเลยเข้าใจไหมครับทำตามที่บอกโอเค
พอ เอาขึ้นมาลูก
ได้
หนึ่งสองสามโก้
เออทีเนี้ยเวลา หายใจเราก็ค่อยๆฝึกให้มันค่อยๆขึ้นเรื่อยๆเข้าใจไหมครับแรกๆมันอาจจะยังยกคออยู่แต่ว่าเดี๋ยวทำไปบ่อยๆมันจะชินแล้วพอมันชินมันก็จะหายใจออกมาปกติเข้าใจไหม
เออ มาปิด อ่าต่อลูก ปิด อ่าต่อมาหายใจแรง
แต่ต้องทำบ่อยๆ ที่เราชอบทำผิดคือเรา
บ่
ปิด
พลิกหน้ามาแล้วเราก็
สองคน
ปุ๊บหายใจแรงๆยืน
เงยหน้าไว้อะ พอเราพลิกหน้าหายใจเสร็จปุ๊บเราก็ก้มหน้าลงแล้วยืนสระเหมือนเดิมเข้าใจ
ปิด
จานครับ
ไหมครับ
โอเค
จานครับ
ขาเตะ
จานครับฝากหลานหน่อยเด้อ
อ๋อสวัสดีครับได้
ปิด
ครับ
ครับสวัสดี
อย่า
สวัสดีครับ
ครับ
ยกติด
ครับผม
อย่ายกติดเหนื่อยเหรอ
มาวินนี้ออกมาเล่นน้ำครับเดี๋ยวโดนคุณทำโทษนะกลับไปที่เดิมตัวเองเตรียมฝึก หนึ่งสองโก้ เออได้แล้วได้แล้วได้แล้ว นั่นแหละนั่นแหละ ไหวแล้วเมื่อกี้ มาวินฝึกต่อเดี๋ยวมาวินเดี๋ยวเขาแซงไปหมดนะช่วยไม่ได้นะฝึกเหมือนกันหมดนะเราไม่ตั้งใจทำช่วยไม่ได้
เรา
วินมา วิน
ปิดยืนโอเคหล่อมาก
พี่แม็กพี่แม็ก หกแขน
ปิดครับโอเคหล่อมากลูกไปต่อ
มาเร็ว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 เดี๋ยวน้อง
ไปหนึ่งสองสามไป ลง พัดเดินหัวจะขาด
เฮ้ย โดนเบรกโดนเบรก ได้ครับ เออโอ้ เบี่ยงเบี่ยงเยอะโดนหัวกูเลย ไอเดี๋ยวเป่าน้ำให้หายเหนื่อยก่อนหกแขนตรงนี้พอดีถึงขอบสระเข้าใจไหม ได้นะครับ ทีลงไปพอดีเลยมาเต็มตัว ว่ายเหมือนเดิมว่ายเหมือนเดิมหมดเลยเราว่ายได้แล้วเข้าใจไหม หนึ่งสองโก้
พัตเตอร์พัตเตอร์รู้ไหม เตอร์รู้ไหม
อ่า เออเฮ้ยทำอะไรก็ได้นะถ้าไม่ถ้าไม่กลัวนะทำได้
โอเค
<laughs> ทีหน้า อ่า
วิธีดำแม่น้ำคอมีเข้าคอแบบคอ
หน้ามาเอากล้องเดี๋ยวจะเทส
ได้
อีกสักสิบนาที
รอ
หยิบกบออกมาลูกคมยาวนะ
เขียนลิขสิทธิ์เพลง
ยาวหยิบกบมา หนึ่งสองสามไป รวบยาวๆรวบยาวๆ
ที่หนักมือต้องอยู่ที่แขน
โอ้ยถ้าไม่ติดมันต้องไปแล้วนะเนี่ย
อยู่ที่แขน หายใจอยู่ที่แขนเข้าใจไหม เมื่อกี้อะไรมองว่ายปุ๊บเราก็เงยหน้ากับแห่
ถ้าไม่ติดรถติด เรียนโรงเรียนพระเทพนะ
เอามือไปสาม ไปหนึ่งสองสามขาเร็ว
เราเป็นนักกีฬาอยู่ เร็ว
โอ้
พี่ขอด้วย
อ๋อพี่พอส พี่พอส กินแล้วมาพี่พอส
สวัสดีลูก
พี่พอสมา
คุณโต้มา ได้ข่าวได้ข่าวว่าใครบางคนมาเตอร์เหรอเมื่อเช้าเนี้ย
ใจ ใจนิดนึง
ได้มาไหมเมื่อเช้า
อ่า
ได้มามีใครมั่ง
ที่กับลิซ่า
แซวแซว มา
ดี
no foam no foam ที่รักไว้ฟรีมา
ดี มันยังมีบางจังหวะที่แบบไอ้นี่อยู่
ใช่ขากลับค่อยเป็นกันเชียงกลับ
คิดง่ายแล้วปากมันไม่พ้นน้ำแสดงว่ามันมีจังหวะที่เราแอบกินน้ำแน่นอนเมื่อกี้ยังเห็นเลยใช่หรือไม่
หนึ่งสองสาม
เพราะว่าปากไม่พ้นน้ำถ้ามันไม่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 พ้นแล้วมีน้ำในปากเราอย่าพูดใช่ไหมเราเป่าออกเข้าใจไหมครับ
อาชีมา อาชีมาอาชีมา
มา
no foam ลูก
อ๋อเป่าออกอยู่ใช่ไหมโอเคดีมากไป go
มั่นใจว่าตัวเองทำได้เชื่อเชื่อใจตัวเอง หนึ่งสองสาม go
พรีเซนเตอร์ รอบนี้
บิด อ่า
ดูสามเข้าใจไหมครับมั่นใจ
บิด
แล้วใกล้กว่าเดิมนิดเดียวเองอ่ะ
อ่า บิดบิด อ่ามา ยังไม่ถึงลูกสามเลย
ไอ
เล่านี่นะ
ไอตอนที่จะเกือบจะสวยแล้ว
ลำคบ
มันต้องเป็นอย่างนี้อ่ะสองแขนซ้ายข้างหนึ่งแล้วดูนี่หันหน้ามาหากูสิไม่ได้หันไปทางนู้น
ลำเข้าหู
ลองออก
หันหน้าหากูเออเอาดูนะเวลาว่าย
ออกจาก
เราว่ายอย่างนี้เออ
หนึ่ง
หายแหละ
ไปให้สุดไปให้ถึง
ตรงนี้ไม่ใช่อย่างนี้
ฝึกบ่อยๆจะได้แข็งแรงหนูจะได้มาไกลได้ไงลูกอันนี้มาลูกสามแล้วเด้นี่
ทำไมอ่ะ เราต้องหยุดแล้วมันต้องหยุดให้เราว่ายได้อย่างนี้เลย
เห็นไหมหนึ่งสองสามเห็นไหมลูก
ต้องหูชิดแขน หูชิดปุ๊บก้มหน้าเราก็เหมือนเราหันซ้ายหันขวาแต่เราทำแค่นั้นเพราะเรากำลังอยู่ในน้ำอยู่
เห็นไหมหอมฝึกบ่อยๆเยี่ยม หนึ่งไปให้ถึงนะห้ามยืนเด้
หายใจ ก้มหน้ากลับ
หนึ่งสองสามโกลูกคนเก่ง
หายใจก้มหน้ากลับแค่นี้
อึ๊บ
เห็นไหม
บิด
เริ่มหนึ่งสองสาม
สวยลูกหล่อมาก บิดอ่า บิดอ่าหกแขนได้แล้วเจ็ด
ครับ อ่าแป๊บนึงแป๊บนึงพี่แม็กรอก่อน สองแขนหายใจแรกเราทำตามเนี่ย
พัก
หายใจได้ไหมเนี่ย หายใจได้หรือเปล่า ขอปากจูหายใจให้ดูหน่อยสิ ทำอย่างนี้หายใจให้ดูหน่อย ทำยังไงหายใจยังไง อย่าลืมว่าอ้าปากหายใจไม่ใช่ทำปากจูหายใจ ลืมหายใจแล้วเนี่ย เออ เห็นไหม รอ แป๊บนึงพี่แม็กรอแป๊บนึง รอบนี้พี่แม็ก แปดแขนนะ
รอไฟแดง รอไฟแดง
รอไฟแดงแป๊บนึงรอแปดแขน
แต่แขนยาก
ไม่ยากอันนี้กูรออยู่
เป็นแขนมัน
ไฟแดงแป๊บ รอไฟเขียวแล้วค่อยออกมาแล้วรอไฟเขียวก่อนนะ
เอ้ย
แปดแขนนะตั้งใจเลยนะว่าไปเลย
แค่จะไม่
มา เย้
ก็ไฟแดงมาเป็นรถของ
มาวินมา
สอง
วิน
สามสี่
ว่ายมา ดู
ห้า หก เจ็ด
มามา
แปด
มามา
ว้า
ว่ายมา
ว ทำได้ครึ่งสระแล้วดู เราทำอีกครึ่งหนึ่งพอนะสิบหกแขนพอดี ใช่ไหม สิบหกแขนถึงนู่นใช่ไหม เออ ได้ทำได้ทำได้ เอามีจะยกคอแล้วอย่าอ้าปากหายใจตอนเงยหน้าครับ
ชี้ทุกอย่างลูกเอาขาขึ้นมา
มาวิน
ไป
ตัวมือประสาน ถือร่มหนึ่งสองโก้ เยี่ยมมาก เก่งมากพี่แม็ก
โอเค
ได้แล้วนะ
หมุนลูกหมุน
เดี๋ยวรอเลยหาเนี่ยคุณจะให้ว่ายไปนู่นเลย
หมุนจ้าคนนี้หนึ่งแขนยังไม่ถึง
อะไรนะ
รอแข่งเนี่ยจะให้ว่ายไปที่
เออ ถึงแล้ว
หนูไม่ช่วย
จับน้องเลยลูก
ช่วยค่อยเดี๋ยวเดินตามเดี๋ยวเดินตาม แล้วคนนั้นน่ะได้หมดแล้วเดี๋ยวของเราอ่ะครึ่งชั่วโมงแรก เพราะว่าต่อจากปีที่แล้ว เดี๋ยวฝึกให้เดี๋ยวฝึกให้
ใส่แว่นเป่าน้ำ เป่าน้ำเยอะๆเป่าน้ำเยอะๆ
อ้าวมาเตรียมตัวเดี๋ยวมันจะเป็นการทดสอบแล้ว ยีน่า นู่นเลย ว่ายไปฝั่งนู้นเลย <laughs> ทำได้ หายใจให้ถูกตลอด รอบนี้ถ้าว่ายถึงนู่นจบแล้วให้เล่นแล้วให้พักแล้วโอเคไหม
เมื่อกี้เจ็ดแปดแขนขอสิบแขนนะฮะขอขยับไปนู่นสี่ลูกที่
ไม่ได้เรียนต่อแล้วจะให้พักแล้ว เดี๋ยวเล่นโดดน้ำโดดเลยก็ได้
พี่นาวายืนอ่ะ
ทำได้ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัวใส่แว่น
โอเค นะ เสร็จแล้วเดี๋ยวคุณแดงจับกบพี่อ้อมแล้วก็จับเป็นเชียง
เดี๋ยวเผลอจมูกหายใจด้วยเราอะ
ที่ประกอบ
ไปนู่นเลยนะ
ขอนะชี้นะ
ไปไป
ขอนะชี้นะชี้มานะลูกหนึ่ง สองมานะชี้ลูก
ขานิดนึงเตะขาเรื่อยๆเตะขาเรื่อยๆเตะขาเรื่อยๆ
แสดงว่า ตอนวินอยู่อนุบาลสามพี่อยู่อนุปสามมาใครอยู่ใครบ้างใครบ้าง
เตะขาเรื่อยๆดี ดีเตะขาไปปึ๊บ ดีมาก น่าหายใจตลอดเออ ไปต่อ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  ต่อไปต่อ ดีนิดเดียว นิดเดียว เออขาหน่อยเตะขาหน่อยเตะขาหน่อยเตะขาหน่อย อ่าผ่านแล้ว เย้ เก่งมากเหนื่อยไหม เหนื่อยไหมไปเรากลับไปฐานไม่ต้องไหว้เดี๋ยวพากลับนอนไปเลยนอนกลับไปเลยบริการขนส่งถึงที่ พักผ่อนพักผ่อนนอนหลับไปเลย <laughs> นอนบริการส่งกลับ <laughs> นอนยังไงนะ
หนึ่งสอง ลูก เล่นแค่นิดเดียว
บริการส่งถึงที่ บริการส่งถึงที่
เออขาแกด้วยได้แล้ว
จะได้ไม่เหนื่อย เออ
โอเค บีทเทาเออ
นอน้ต่อ เออ
โอเค
นอนต่อนอนต่อ
ไม่ได้จับเลยพลิกหน้าอย่างเดียวพลิกหนูเองดีมากอืมดีครับ
ได้
เออ เก่งมากลูก อืมดี โอเค
ไม่ผ่านต้องฝึกต้องขยันฝึก พี่บอส มาวินมา งูนะ กูตาย อ่าเฮ้ โอ้ ที่เหลือรอถอดฐานนะครับ
โอ้ครูว่าได้วะครู
ได้ได้ได้พยายามอยู่
จะได้แล้วจะได้แล้วจะถึงแล้วยังไงบ้าง
เอายัง
ไปเลยว่าไปต่อเลยว่าไปต่อเลย
นิดเดียวลูกนิดเดียวพอนิดเดียว
ไป
ปุ๊บไอ้ พร้อมได้แล้วเห็นบ้า
เย
อ่า
้
บอสเก่งมาก
ไปบริการขับรถไปส่งถึงที่ไป
เออ
บริการขับรถกลับ
ให้พ่อเหนื่อยให้พ่อเหนื่อยให้พ่อเหนื่อย
บริการขับรถพากลับครับ
ให้พ่อเหนื่อยให้พ่อเหนื่อย
ไป อ่า
อาชีพเป่าน้ำรอลูก
บริการขับรถกลับถึงที่ เฮ้ยไปต่อพี่พี่มาวินไปต่อพี่มาวินแล้วไปต่อได้ไปต่อได้ไม่ได้บอกว่าไปแล้วหยุดไม่ผ่านซะหน่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนะครูแจงขอ ครูจาก่อนครูจาไว้ฟรีมา
ไปน้องเล่นกับน้องรอด้านข้าง
หนึ่งสองสามครูจา
ดูก่อน คนเรียนสิบชั่วโมงก่อน เออฝึก สู้ สู้ได้ แต่ผู้เดินเราเรื่อยๆไม่ต้องกลัวเหมือนที่ครูไหว้พาเพื่อน มา สวัสดีครับ มา แอปเตรียม ไม่กำหนดแข่งไปถึง
ไข่
เราอะ เดี๋ยวครูได้เซนเตอร์รอบหลังมารอบมากกว่า
ทิป ทิป
อ่า เตรียมไปต่อเราจะว่ายไปต่อ ใจก่อนหายใจให้หายเหนื่อยก่อน หายใจไหมครับ อ่าเตรียมตัวนะไปต่อเองนะเดี๋ยวหาที่ว่างก่อน ตรงนี้ตรงนี้เตรียม ขาเลยขาเหยียบขาครูสองข้างครับขาเหยียบขาครูสองข้าง สอง go ไป
ดึงแล้วสิ
ทำได้เหมือนกัน
จังหวะดึง
ส่งกลับไปบ้าน มีการขับเรือกลับบ้านส่ง
ดึง
มีพลังงานหลัก มีสนามเที่ยวอ้อมด้วย
ดึง ดึง ทีอ่าโอเคจังหวะนี้แหละลูก แต่แต่มันจะเหนื่อยนิดนึงจังหวะลืมตรงลืมผู้ชายเอาทาง ปึ้ง นิดนึง ผ่านไปจะพอพอพอแล้ว ปล่อย สองคนแล้วน่ะ ที่เข้ามาค่ะ เป่ายังไม่สุดปอด มา มา แล้วเดี๋ยวเซฟ หนึ่ง หนึ่งสองสามก้ม บิด อ่า บิด มา ต่อละลูก อ่ะหมุน บิดช้าๆ อะไรอะไรลูกพี่เท้าเข้า
ได้ ได้
ว่ายฟรีธรรมดาก็ได้อย่าเพิ่งไปว่ายผีเสื้อ
ยืดหายใจนิดนึง
ว่ายฟรี
เดี๋ยวที่แขนหน่อย อะไรครับ อ๋อเข้าจมูกเพราะเราจะ บอกว่าพี่เตอร์ชอบทำปากจูตอนที่หน้าขึ้นมาหายใจใช่ไหมแล้วมันก็เผลอใช้จมูกหายใจ ไปหาพี่พี พี่เราลอยนู่นแล้วนะ พี่เรา หนึ่งสองโก้ ยืดหาย
คุณจาครับคุณจามาก่อน ดูค่ะให้ แอนอกขึ้นมาดึง แอนอกดึง ตกตลอดนะขาไม่ตกนะ
วางเฉย ขาสิ
หมุน
เดี๋ยวเดี๋ยว หาย
หมุ
หนึ่งสองโก้
น หมุน
มา
ขาขาผู้จาขาตกไปลูก เออ หมุน หมุน หนึ่งหมุนทั่วหมุนแขนเดียวหมุน แกล้ง
ไม่พูดเลยเหรอ
หนึ่งสองสามลูก อ่า เคไปแล้วนะถีบแล้วรวบนะรวบแล้วถีบจังหวะนี้ เต็มที่ อ่าเต็มที่แล้วลูก